สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูมดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูมดมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆเป็นกิจกรรมฝึกความอ่อนตัวค่ะเด็กๆค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์แล้วก็อบอุ่นร่างกายพร้อมๆกันค่ะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะคะ คำแรกนะคะเด็กๆ finger finger แปลว่า นิ้วมือค่ะเด็กๆค่ะ คำต่อไปค่ะ arm arm แปลว่าแขนค่ะเด็กๆคำต่อไปค่ะ knee knee แปลว่าหัวเข่าค่ะ ต่อนะคะ foot foot แปลว่าเท้าค่ะ คำสุดท้ายนะคะ leg leg แปลว่าขาค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะกิจกรรมอบอุ่นร่างกายวันนี้นะคะครูมดขอใช้เป็นท่า ยืดเหยียดร่างกายค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะเด็กๆเด็กๆนั่งกางขาออกแบบนี้นะคะ แล้วเอาศีรษะของเด็กๆนะคะก้มลงมาแตะที่หัวเข่าค่ะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วทำเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ ค้างไว้แบบนี้นะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ สลับค่ะเด็กๆเยี่ยมค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆเหยียดขาออกไปด้านหน้านะคะแบบนี้นะ เด็กๆขาค่อยๆก้มนะคะอย่าหักโหมนะเดี๋ยวจะเจ็บนะคะ ค้างไว้นะคะเด็กๆ เข่าตึงนะคะ เก่งมากค่ะ แค่นี้ละค่ะเด็กๆค่ะ ร่างกายเราเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะ การฝึกของเรานะคะ มีอยู่สามระดับนะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยน้องๆด้วยนะคะ ระดับที่หนึ่งคือระดับหัวนะคะ ระดับที่สองระดับอกค่ะ แล้วก็ระดับสุดท้ายนะคะ ระดับเอวนะคะ เอวของเด็กๆนะคะ อกของเด็กๆนะคะ แล้วก็หัวของเด็กๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของครูมดวันนี้นะคะครูมดใช้เป็นท่อ พี วี ซี ค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นแทนได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยน้องๆจับด้วยนะคะ พร้อมนะคะ เด็กๆ เอนตัวไปด้านหลังนะคะ ลอดค่ะ ระดับอกค่ะเด็กๆ ระดับสุดท้ายค่ะเด็ก ระดับเอวค่ะ พร้อมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมของครูมดได้ไหมคะ คนไหนทำได้ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ส่วนคนไหนที่ยังทำไม่คล่องนะคะ เด็กๆฝึกทำบ่อยๆนะคะ เด็กๆคะ จะได้เก่งๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูป หรือส่งคลิปวิดีโอ ฝากมาที่คุณครูประจำชั้น ฝากมาให้ครูมดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูมดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย